ผู้ที่มีถุงใต้ตาขนาดใหญ่ ลองใช้วิธีนี้ วัยกลางคนและผู้สูงอายุที่มีถุงใต้ตาใหญ่ มีประโยชน์มาก อายครีมต่อต้านริ้วรอยประสิทธิภาพสูง ขจัดริ้วรอยขอบใต้ตาดำ ริ้วรอยเล็กและอื่นๆ ด้วยแท่งเดียว ใช้ได้ทั่วใบหน้า วันละสองครั้งในตอนเช้าและตอนเย็นมีประสิทธิภาพใน สามสิบ วัน ให้ความชุ่มชื่นและเติมน้ำส่วนผสมปลอดภัย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหากใช้ไม่ดี ถ้าเปลือกตาของคุณไม่แน่นพอ หากเปลือกตาของคุณหย่อนคล้อยหรือถุงใต้ตาใหญ่ แนะนำให้ลองสิ่งนี้ ใช้งานง่ายและราคาไม่แพง ทาทุกเช้าและเย็น ใช้ได้โดยไม่คำนึงถึงอายุ ยิ่งใช้เร็วผลยิ่งดี ครีมบำรุงรอบดวงตาต่อต้านริ้วรอยขายโดยตรงจากโรงงาน กำจัดริ้วรอย ริ้วรอยเล็กขอบตาดำ ถุงใต้ตา เต็มไปด้วยคอลลาเจน ให้ความชุ่มชื้นส่วนผสมปลอดภัย กำจัดริ้วรอยกระชับผิวรอบดวงตา ให้ความชุ่มชื้นกำจัดริ้วรอยดวงตาสดใสขึ้น ครีมบำรุงรอบดวงตาต่อต้านริ้วรอย ทาตอนเช้าและเย็น ดูอ่อนกว่าวัยสิบปี กำจัดถุงใต้ตาใน สาม สัปดาห์ กำจัดริ้วรอยใน เจ็ด วัน ไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน ดูดซับอย่างรวดเร็ว เห็นผลเร็ว ประกอบด้วยสารสกัดจากพืชหลากหลายชนิด เพิ่มส่วนผสมเปปไทด์คล้ายพิษงู